ไอ้มันจะทำปะนะ
ติดแล้วมั้งลี่เนี่ย
ติดแล้วเหรอ เดี๋ยวติดแล้ว
ติดแล้ว
ติดแล้ว เนี่ยติดแล้ว
ไปจับไอ้เหมียวไว้ ไปจับเหมียวไว้
ใจเย็นใจเย็น เหมียวเหมียวเหมียวนี่
อย่าให้เหมียวมัน
อะไรติดอีกแล้วเหรอ
เหมียวนี่เหมียวนี่
เดี๋ยวอยู่นิ่งๆ
ใจเย็นลูก
แท้ๆก็สนุก
น้องไอ้เฉยๆจับไอ้เหมียวเฉยๆ
โอเค ทำไมเหมียวมันดิ้นเหมียวมันเจ็บ
เดี๋ยว
เหมียวเหมียวเหมียว
ไอ้เหมียวไม่เจ็บ ใส่แทมจะเจ็บถ้า
ถ้าเหมียวขยับ
<laughs> เออ
เหมียวใจเย็นเหมียว แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ก็ยังจะดมตูดเฉย
เหมียวรอแป๊บหนึ่งลูก
ขาไอ้แทมันยกข้างหนึ่งไง
อืม
ถ้าให้แทมัน ขานี้มัน ลงได้ป่าวะ
ลงมันจะเจ็บหรือเปล่าเพราะว่า
เออ
โอ้
โอ้เจ็บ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 
โอ้ยกัดกู
เจ็บ
เอาไงล่ะ
ให้ไอ เออมันลงไป
ใจเย็นใจเย็น
อยู่นิ่ง
เราเตี้ยนี่แท้ๆ ปกติมันต้องลงไปยืนกันท่าไหนล่ะ
หืม ปกติมันก็ดึงกันอย่างเงี้ยแหละ มันจะโดนไอ้ แต่นี่ไซส์มันต่างไงไอ้ตัวผู้มันเจ็บ ไอ้ตัวเมียมันไม่เท่าไหร่ไง
แพ้หดยัง
ฮะ
แพ้หดยังเร็วเดี๋ยว
ไอ้ แพ้ตัวมันเล็กกว่าด้วย
อืมแพ้หดยังลูก
ต้อง ต้องจับไว้ไม่งั้น เดี๋ยวจูขาด
ติดนานไปแล้ว
ฮะ
ติดนานไปแล้วยังติดนานไปแล้วป่ะ
ถ้า คือต่ำๆมันก็เป็น10-20 นาทีนะบางตัวแต่ถ้าปกติมันก็ไม่นานหรอก
จริง
ถ้าตัวที่ปกตินะ ถ้านานนานสุดก็เป็นครึ่งชั่วโมงได้ละมั้งที่เคยดู คลิปที่เขาบอกอะ
เมื่อเช้าแป๊บหนึ่งเอง10 นาทีได้มั้ง
ไม่ถึงหรอกเมื่อเช้าอ่ะ
มันติดก่อนที่จะให้น้องไอซ์ขึ้นไปเรียกเองนะ
อ้าวเหรอ
ก็ใช่อะดิ
มันติดได้สักพักนึงแล้วถึงให้ขึ้นไปเรียก
อืม ก็ใช่ไง เราก็จับเหมียวไว้นี่แหละเพราะว่าเหมียวมันดึง เมื่อเช้าเลยแทนมันล้มไปนอนแล้วเราจับขึ้นมายืนพี่แก ยืนได้แป๊บหนึ่งไอ้นี่วิ่งล่วงลงไปนอนต่อ
ถ้าปกติก็ประมาณ10 นาทีละมั้ง
อ่าเนี่ยหลุดแล้วมั้ง
ออกยัง
เหมือนจะหลุดแล้วเออเอาเยี่ยวแตกเลย
ใคร
มีน้ำออกมาเนี่ย แกหมดแรงเลยเหรอ
ดูที่ เนี่ยมันมีน้ำตรงพื้นกรงนี่น้ำอะไรเองลองจับจับแต่ดูดิ
ไม่ อยู่ดี อยู่ดีแตะเยี่ยวหมาแตะน้ำเชื้อหมาเนี่ยนะ
มันอาจจะไม่ใช่เยี่ยวก็ได้
มันเยี่ยวเลยแล้วมันไหลออกมาจากหมานี่แหละ
เนี่ยออกมาจาก เนี่ยหยดออกมาจากจิมันหรือว่าน้ำเชื้อมันนั่นแหละน้ำเชื้อไอ
ใส่แนวเลยนะ
มามีต้องยกตูดเหมียวขึ้นมาไม่ให้มันไหลออกมา
เห็นมันหยดออกมาเอ้ยน้องไอรู้ได้ไงอ่ะ ดูคลิปมาว่างั้นโอ้โหน้องไอรู้ดีเลย
นายยกดิ
ไม่
ไม่เป็นไรปล่อยมันธรรมชาตินั่นแหละไม่ต้องไปยกมันหรอก
อยาก
ตามเหมียวขึ้นบ้าง
ขอไอเหมียวมั่งไอ้จับมึงทำกูใช่ไหม <laughs> มึงเล่นกูใช่ไหม
เมื่อกี้แหละท่านี้เลยใช่ป่ะ พอละพอละ เดี๋ยวเข้าไปอาบน้ำ